ประจำเดือนขาด เอ๊ะ แล้วก็รู้สึกคัดคัดเต้านม อาการแบบนี้เนี่ยมันเป็นความกังวลเล็ก ๆ ที่อาจจะเป็นสัญญาณที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาสำรวจกันกับ 10 สัญญาณแรกเริ่มของการตั้งท้อง ที่ร่างกายอาจจะกำลังส่งซิกมาบอกเราอยู่ก็ได้ค่ะ คำถามนี้เลยค่ะ หรือว่าเรากำลังจะมีน้อง มันคงวนเวียนอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความหวังที่กำลังรอคอยอยู่ หรืออาจจะเป็นความประหลาดใจที่กำลังจะมาถึง บอกเลยว่าความรู้สึกที่มันผสมปนเปกันไปหมด ทั้งตื่นเต้น ทั้งไม่แน่ใจเนี่ย เป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาสวมบทเป็นนักสืบอาการกันดีกว่า มาช่วยกันส่อง มาช่วยกันเช็คสัญญาณเตือนแรกสุดที่ร่างกายส่งมาบอกเรา ก่อนที่ที่ตรวจครรภ์จะขึ้น 2 ขีดมายืนยันซะอีก มาดูกันเลย มาที่เบาะแสแรกกันเลยค่ะ ข้อ 1 อ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ง่วงนอนธรรมดานะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกแบบโหเหนื่อยล้าขั้นสุด ชนิดที่ว่าอยากจะล้มตัวลงนอนได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงเพลียได้ขนาดนั้น ก็เพราะว่าต้นตอก็คือเจ้าฮอร์โมนที่ชื่อโปรเจสเตอโรนนี่แหละค่ะ ที่มันพุ่งสูงขึ้นปรี๊ดเลยในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยที่ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนมากกว่าปกติมากๆ เบาะแสที่ 2 อันเนี้ยหลายคนเจอเลยค่ะ คือปัสสาวะบ่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากเข้าห้องน้ำอีกแล้ว นั่นก็เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังผลิตเลือดเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพื่อดูแลเจ้าตัวเล็กทำให้ไตของเราเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นด้วยไงคะ ก็เลยต้องกรองของเสียออกมาเป็นปัสสาวะบ่อยขึ้นนั่นเอง มาต่อกันที่ข้อ 3 เลยนะคะ อาการคัดตึงเต้านมค่ะ อาจจะรู้สึกแบบเจ็บจี๊ดๆหรือว่าไวต่อการสัมผัสเป็นพิเศษเลยนะคะ บางคนอาจจะสังเกตเห็นด้วยว่าสีของหัวนมดูเข้มขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอีกแล้วนั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูร่องรอยที่มาทางประสาทสัมผัสกันบ้างดีกว่า เริ่มจากสัญญาณที่แบบโอ้โหสุดจะคลาสสิกเลยค่ะ นั่นก็คือประสาทรับกลิ่นไวขึ้น หรือจมูกไวเป็นพิเศษนั่นเอง ใช่เลยค่ะ อันนี้คลาสสิกมากจริง ๆ นะคะ คือกลิ่นธรรมดาธรรมดาที่เมื่อก่อนเราเคยชอบ อย่างกลิ่นกาแฟหอมๆตอนเช้า หรือกลิ่นผัดข้าวๆเนี่ย อยู่ๆ ก็อาจจะกลายเป็นกลิ่นที่แบบเหม็นจนทนไม่ไหว หรือทำให้คลื่นไส้ขึ้นมาได้เลย สัญญาณข้อต่อมาเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องล้วนๆเลยค่ะ ข้อ 5 อยากอาหารหรือเบื่ออาหารค่ะ คืออาจจะอยู่ดีๆ ก็อยากกินของแปลกๆ อยากกินของเปรี้ยวของดองขึ้นมาซะงั้น หรือในทางตรงกันข้ามเลยนะคะ บางคนอาจจะเบื่ออาหารที่เคยชอบมากๆ ไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ เบาะแสข้อนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็นับเป็นอีกหนึ่งสัญญาณได้เหมือนกัน นั่นก็คือมีน้ำลายมากกว่าปกติค่ะ ซึ่งอาการนี้อาจจะเกี่ยวข้องกันกับอาการคลื่นไส้ที่เริ่มจะมาเยือนนั่นเอง โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูเบาะแสที่ต้องสังเกตกันให้ลึกลงไปอีกนิดนึง เริ่มกันที่สิ่งที่เรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็กค่ะ หรือก็คือการมีเลือดออกมากระปริบกระปรอยนั่นเอง จุดสำคัญที่ต้องรู้เลยนะคะก็คือเลือดล้างหน้าเด็กเนี่ยไม่ใช่ประจำเดือนนะคะ แต่มันเป็นเลือดสีจางๆ ที่ออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงที่ตัวอ่อนกำลังฝังตัวกับผนังมดลูกของเราค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ตกขาวเพิ่มขึ้น การมีตกขาวเยอะขึ้นเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่มีข้อสังเกตสำคัญเลยนะคะ คือตกขาวที่ปกติจะต้องไม่มีอาการคันหรือว่ามีกลิ่นที่ผิดปกติค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 9 ค่ะ ท้องผูกหรือท้องอืดค่ะ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยแหละค่ะที่ยังส่งผลให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าลงไปด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของอาการไม่สบายตัวอย่างท้องผูกหรือท้องอืดได้ค่ะ และแล้วก็มาถึงเบาะแสชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้ส่งผลต่อจิตใจโดยตรงเลย นั่นก็คืออารมณ์แปรปรวนค่ะ อารมณ์ที่แบบขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ซึ่งแน่นอนค่ะ ก็เป็นผลโดยตรงจากฮอร์โมนที่พุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาอีกเช่นเคย ใช่เลยค่ะ ยิ่งกว่านางร้ายในละคร คำนี้เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมคะ อารมณ์อาจจะแปรปรวนได้หนักกว่าตัวร้ายในละครซะอีก เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ มันเป็นผลมาจากฮอร์โมนล้วนๆเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราไล่เช็คลิสต์กันมาครบ 10 ข้อแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วถ้าเกิดว่ามีอาการหลายข้อที่ตรงเป๊ะเลยล่ะ คุณจะทำยังไงต่อดี นี่คือขั้นตอนที่อยากจะแนะนำเลยนะครับเพื่อให้ได้ผลที่แม่นยำที่สุดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือให้ใจเย็นๆค่ะ รอจนประจำเดือนขาดไปแล้วสัก 3-5 วัน แล้วค่อยใช้ที่ตรวจครรภ์เพื่อยืนยันผลอีกที แบบนี้จะให้ความชัดเจนมากกว่าค่ะ แล้วถ้าหากผลตรวจมันยังไม่ขึ้น 2 ขีดแล้วก็ อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ การดูแลสุขภาพกายและก็สุขภาพใจให้แข็งแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ น้องอาจจะแค่กำลังเดินทางมาอยู่ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเป็นนักสืบตามหาเบาะแสกันมาครบแล้วเนี่ย มีใครสังเกตเห็นสัญญาณข้อไหนในร่างกายตัวเองบ้างคะ การรับฟังสัญญาณจากร่างกายของตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นก้าวแรกที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการเดินทางครั้งใหม่นี้ก็เป็นได้ค่ะ